หลวงปู่ข้าวแห้ง ท่านได้จัดสร้างและปลุกเสกเหรียญเสมารุ่นบูชาครูเศรษฐีรับทรัพย์ เป็นกรณีพิเศษทำพิธีปลุกเสกใหญ่2 วาระ เน้นพุทธคุณและพิธีกรรมปลุกเสกล้วนๆ คือได้ว่าเป็นเหรียญที่น่าบูชาอย่างยิ่งอีกรุ่นหนึ่ง ดีทั้งนอกและดีทั้งในเพื่อให้ลูกหลานได้บูชาติดตัวบ้านเรือนในรถ เพราะประสบการณ์สุดยอดจริงๆ เป็นเหรียญเสริมดวงจะไปไหน มาไหนจะอยู่ที่ไหนก็ร่ำรวย เสริมหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองจะบันดาลเงินทองให้เนืองแน่นไหล มาเทมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย ไม่มีวันอับจน มีสมบัติงอกเงย ถ้าเป็นข้าราชการก็จะเจริญในหน้าที่ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าขุนมูลนาย เป็นใหญ่เป็นโตกว่าคนอื่น หากผู้ใดอยู่ในช่วงดวงตก จะช่วยเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น ถ้าดวงดีอยู่แล้ว ก็จะช่วยเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นได้อย่างแปลกประหลาดทำให้เจ้าชะตาชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จะทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จไม่ติดขัดไม่มีอุปสรรค ท่านได้การปลุกเสกพุทธคุณดีครอบจักรวาลผู้ที่บูชาไปแล้วต่างก็รู้ดีครับ ว่าสุดยอดขนาดไหน